ตูมใส่เลย
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนวันนี้เราอยู่ที่
ตามดอกไม้น้ำย่าง
สตูดิโอนะคะ <laughs> พี่เอ็นซีนะคะ แม่กสิมาป่าอยู่กับแม่พิศมัยเพชรลมโชยค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่สวยมากเลยพี่น้อง
คุณแม่สวยไหมสวยบ่
คุณแม่สวยมากเหมือนสมัยเป็นสาวเลยค่ะ
กำลังแต่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
น่ะเห็นบอกแม่ท่าใส่แม่อันใด
จ้า
เมนูท่าบ่เป็นเด้อันนี้
คือตาขอบ
รับตาเอาเลยบ่แม่
เออ
รับตา
แล้วถูไปเลยเบิ่งแม่
เออ
ข่อยบ่เป็นแหมอีหลีหนูท่าบ่เป็น
แล้วที่นี่ขอบคันขอบตาเขามันแดงมันได้เป็นโบสวยนะ
เออ
กาว่าเอาตัวนี้
มันต้องดำคมๆเนาะ
ครับ
ลงเอามาท่ากันเห็นไหมเวลาแต่งหน้าล่ำ
ต้องให้มันดำเนาะ เบิ่งพี่น้อง รับตาขีดไปเลย
มันคมดีเวลาถือไฟเห็น
นั่นไม่บอกมันกระดับ
แม่มันก็คม
ดำมันก็งามเนาะ
มันก็เป็นเนี่ยบอกกว่ากันเนาะ
รับตา <laughs> รับตาแล้วขีดไปเลยแม่ หนูเฮ็ดว่าเป็นหนูบ่กล้าเฮ็ดหนูอยากแม่เจ็บ
แม่เราชินแล้ว บางคนน่ะขีดให้น้ำตาไหลแตกคักๆเนาะ
ตางามเลยบัดนี้
แม่นมาที่กันเขาบอกเฮ็ดให้มันดำมันสิเป็นตาแดงแดง
สิบ่สวย
สิเป็นตาง่อยบ่
แม่น
อ่ะพี่น้องใครพบพ้อกันใหม่ค่ะ
ง่ายแต่เนาะ
ง่ายตัวทีมงานอยู่ หาวิชาแต่งแป๊บเดียว ง่ายอีหลีเด้แม่
งามบ่ได้แม่
แต่ว่าคันไปล่ำสิยากอยู่เพราะว่าแต่งหน้าหลายรอบ
ได้รีบแม่ได้ค่ะ
นี่ท่าสีนี่นี่ให้เล่านี่
บ่รีบเล่าบ่ได้
ก็เอาอันสีมันงามโลดตัว
รีบเล่าสีอันนั้น
บ่
ไหนมันงามก็เอามาใส่โลดตัว
เออ
ใส่สีใดมันงาม
สีแม่เล่าอันแก
ถ้าสีแดงเลยมันค่อยเลือด
บอ ท่าสีซอบๆอืม
สี จอบ
แม่เราจังสวย
สวยอยู่แม่นบ่
อืม
มันจะสวย
ย่องเล่าเนี่ยผู้ใดอยู่ทางผุนเนี่ยมากไกล
เออเราก็โต๊ะยุกแล้วก็ได้
แต่เจ้าว่าสวยแม่ปัจจะเสียยองวางไดเลย
รับหูรับตาว่า
สิได้เบิ่งง้อ
มื่นตาได้นี่บ่ได้รับตาเลย
สิได้เบิ่งง้อ
ขนาดไฟตีหอดคุณว่าติ
รับทุกรสชาติในแบบคุณ
เอาไว้ง่ายนะ
โดริโทสอร่อยเข้มเต็มพิกัด
แล้วละเด้อแม่นกแล้วแล้ว
ไผเป็นโหนก
เอาไว้แม่ค่ะ
ละมาบัดนี้ไอ้นั่งเสียได้ป่าผืนงามน้องบ่ได้ นี่กระจกบ่นี่ โอ้ยบ่แม่น หน้าไปแม่แข้งใดอีกบ่
ดูสี
ใช่ บ่เห็นติ
งาม
อาดมางาม
งามบ่ สีนี้ได้บ่แม่มักบ่ เอามาก
แล้วแต่ลูกเบิ่งล่ะเนาะ
ที่นี่หลัง
ลูกเบิ่งก็งามล่ะเนาะ
เอาผมมานี่
เออ ป๊าดงามหลายพี่น้อง
เขาก็แต่งให้มันดำแม่จักปีแล้วครับ
สวยสมวัย
66 ปี
66เลยปีนี้
ลองเบิ่งเสร็จหกย่าง67กันแล้ว
แล้วเราดิแม่
นะมาแล้วก็จังซั่นแล้ว
เบื้องหลังพี่น้องการถ่ายทำการไลฟ์สด ของวันที่
28
28ค่ะ28สิงหานะคะ
ค่ะกระติกไฟอีดีกับงามนี้นะสวยมากๆเลย สวย
มันก็คงเกิน บาดคันเฮาติดขนตาตัวนี้บ่ขีดมันก็สีแดงได้บาดนี่ตาเฮานี่มันก็ต้อง
<laughs>
เอาได้เลยขูดให้มันดำ
ค่ะ
มันก็สิต่อเนื่องกันกับขนตาเฮาพอดีไหม
บ่รู้คือกัน
ครับ ผมก็ใส่ซอแขกกันอยู่ด้วยล่ะ
แล้วแต่ว่าจางใส่อีก
ขีดแล้วจะให้มนตา ก็ใส่ซอแขก ใส่กา
เอารวบผมเข้าไป รวบตั้งแต่
นี่เรื่องให้ก็ได้
รวบคือได้เมฆ
มาเก็บของนี่ออกไปนะป้า
อันนี้ลูก มันแนวใจเบิดเนี่ยถ้ามันตกลงมันหาก็เบิดเลย
ไอ้สิสวยแล้วบ่เด้อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้สิสวยแล้วแม่ สวยแล้วนี่ ไอ้เมฆเจ้าหาหยัง
ขนตานี่เฮาตัดอย่าไปใส่ยาวปานนี้ลูก
มันยาวโพดบ่แม่
แม่นบัดที่นี่บัดที่เบิ่งได้เวลาเฮาติดขนตาหางตานี่ติดให้มันสูงขึ้นไปเลย
อ่า
นี่หางตานี่ติดให้มันสูงขึ้นไป
ตามันจังบ่ตกบ่
แม่น หางตาได้เลยใส่ให้มันดำเลยมันก็กลมกลืนกันไปเลยเห็นไหม
เปลี่ยนทรงผมให้แม่พิศมัยพี่น้อง
อาจจะบ่ค่อยคือเล่าปานใดเด้อ
พี่น้องอาจสิเป็นแปลกๆตาว่าติ ไล่ผมนะ เป็นแม่พิศมัยแบบใหม่เลยเด้บัดนี้พี่น้อง
อืมสวยบ่บัดนี้
หน้ามีเอากระจกมาให้แม่ซองแน่
ภาคที่ดีของใจดี
คือไล่ไล่ลงไป ได้หลายๆไอ้นี่มันต้องเอากระจกมาซองเนี่ย ที่เจ้าเก็บไปนะ ผู้ใส่ก็ต้องมั่นใจแล้วเนาะมันจังสิล่ำออกมา เอาแม่
คำว่าบุญบุญนี้พอมีขายตามตลาดมีเงินหลายเป็นเงินล้านไปขอซื้อเป็นบ่ขาย คำว่าบุญผู้ใดทำผู้นั้นได้มันบ่แม่นมรดกคันทำบุญ
สวยอยู่ ไม่วางไหน แปลกตาบ่
แปลกตา
<laughs>
แปลกตาไม่สวยดิ
งามแล้วงามแล้ว
เออเออไล่ลงไป
มีบุญหลายสิพ้นวังวนของกรรมเอาย้ำชีวิตดับขันจะได้เห็น
ข้างนี้น้ำข้างนี้น้ำ
มาแล้วต้องกินเนาะเสือตายเรียกอยู่หรอ
มันยังว่าการสั่ง มีบุญญาคารำตามตลาดพอมีขายแล้ว
ก็สิได้เรียกได้
ทำเอา
เนาะ
ผมลงกลับเนี่ย ลงสีสี
เอาคิวให้เขียนให้มันชัดกว่านี้บ่
บอมันเข้มเดียว อยู่ในกล่องสวยแล้วนี่
กระเป๋าลงจากรถแม่
ใหญ่เข้าไป
ใส่สูทบ่เนี่ย
ทำบุญทำทาน
แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ
แต่งคุณย่างออกเขาเปลี่ยนตัว
เดี๋ยวไปบอกกันว่าจังใดคน
ที่แรกล่ำมันเปิดตัวก่อนบอสแยกสั้นเพิ่มล่ำนังไอก่อนยังอะไรก่อนบุญก่อนนั่นก่อนนี่เบากันไปเรื่อยๆช่วงหนึ่ง ถามมัน นั่นได้นั่งสัมผัสแม่นั่ง อ่านข่าวพี่น้องคอมเมนต์มั่ง ถึงตรงไหน
นวลเป็นหลวงพ่อแต่งตัวให้โยม แม่จะใส่สูทแม่
นี่ซูคือว่าอ่านเจแล้วเนี่ย
กะวิกเจ้านั่นแหละ
ได้แล้วเนาะ
ถ้าสเปรย์อยู่หัว
ง่ายก็ปกติถึงมัน
สวยก็ปกติแม่นบ่คะ สวยเป็นพิเศษเลยทีเดียวเชียว